ผู้รับผิดชอบงานยาเสพติดมาเป็นผู้แถลงข่าวนะครับ คดีนี้สืบเนื่องจากเมื่อประมาณเดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่นะครับ เมื่อประมาณ สองถึงสาม เดือนที่แล้วนะครับเรามีการจับกุม ยาเสพติดที่เป็นโกดังในพื้นที่อำเภอพระพุทธบาทนะครับจำนวนประมาณเจ็ดล้านเม็ดนะครับ เจ็ดล้านเม็ดเศษนะครับครั้งนั้นเราจับ คนเฝ้าโกดังนะครับแล้วก็จับผู้ที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไว้สองคนนะครับ แล้วก็ออกหมายจับที่เหลืออีกสองคนนะครับ ก็ทางชุดปฏิบัติการนะครับก็ได้ทำการขยายผล ชุดปฏิบัติการก็ประกอบด้วยชุดของท่าน ผู้บังคับการ สืบสวนสอบสวนครับท่านพลตำรวจตรีวรชาติแสนคำซึ่งมีท่านพันตำรวจเอก จักรพันธ์โอสถากันนะครับหัวหน้าชุดนะครับผู้กำกับกพ ในฐานะชุดปฏิบัติการของ ปราบปรามยาเสพติดของตำรวจภูธรภาคหนึ่งทำการขยายผล นะครับทราบว่า ขบวนการนี้ก็ยังมีการขนส่งและก็มีการ ดำเนินการลักลอบขาย ก็เมื่อวันที่สามนะครับเดือนนี้นะครับ วันที่สามทราบว่า รถยนต์คันนี้นะครับคันสีขาวคันหกล้อนี้นะครับ มีการเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็มีการ เดินทางไปในพื้นที่ภาคเหนือนะครับซึ่งเราสืบทราบอยู่แล้วนะว่า มีการไปขนส่ง ยาบ้าลงมานะครับทางชุดปฏิบัติการก็เลยติดตามสะกดรอยไปนะครับจนกระทั่งวันที่สี่นะครับรถยนต์คันดังกล่าวนะครับก็ขับลงมาทาง พื้นที่ของภาคกลางนะครับมาจากเขตของจังหวัดเชียงใหม่ นะครับแล้วก็ลงมาตามเส้นทางนะครับเราก็ได้สกัดจับนะครับที่ในพื้นที่ของ อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทนะครับซึ่งคนขับรถนะครับขับมาเพียงเพียงแค่หนึ่งคนนะครับขณะที่ลงข้างทางไปทำภารกิจส่วนตัวเราก็ได้ทำการ ล็อกตัวนะครับแล้วก็ทำการตรวจค้น พบยาบ้า ทั้งหมดประมาณหกล้าน เก้าแสนเม็ดเศษนะครับซึ่งบรรทุกในรถหกล้อคันดังกล่าวนะครับจึงได้จับกุมตัว พร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนนะครับ ข้อสังเกตนะครับในเรื่องนี้นะครับก็ คนร้ายนะครับมีการ บรรทุก พืชผลทางการเกษตรจะเป็นต้นกล้านะครับเป็นต้นน้อยหน่าแล้วก็ต้นอัญชันนะครับเป็นสินค้าเกษตรเพื่อพราง พรางสินค้าขึ้นไปทางภาคเหนือนะครับไปส่งสินค้าขากลับก็จะตีรถเปล่าตีรถเปล่าแล้วก็บรรทุกยาบ้ากลับมานะครับก็ครั้งนี้น่าจะทำเป็นครั้งที่ครั้งที่สองนะครับจากการขยายผลนะครับ เเราได้สืบสวนแล้วก็ได้ สะกดรอยนะครับจนกระทั่งทราบว่ามีการดำเนินการดังกล่าวนะครับ คดีนี้ก็ทางปปสภาคหนึ่งนะครับโดยท่านผอปปสนะครับท่านทิพเมธนะครับได้ให้ทางผู้เชี่ยวชาญนะครับ ท่านผู้เชี่ยวชาญนะครับท่านอากาศปานแย้มนะครับมาร่วมสืบสวนขยายผลตั้งแต่ต้นนะครับก็ทราบว่า ยาบ้าที่เกี่ยวข้องนะครับในกระบวนการนี้ มีอยู่สามส่วนด้วยกันนะครับมีทั้ง ที่ปั๊มตราเล็กซัสนะครับแล้วก็ ปั๊มตรา เก้าเก้าเก้าแล้วก็ปั๊มตรา ไววันนะครับก็คงจะต้องมาจากแหล่งที่มาซึ่งทางปปส จะเป็นผู้ดำเนินการตรวจสอบในในเรื่องแหล่งที่มารวมทั้ง เครือข่ายนี้นะครับก็เป็นเครือข่ายที่ต่อเนื่องที่เราเคยสืบทราบนะครับผู้สั่งการก็ยังอยู่ในพื้นที่ ประเทศเพื่อนบ้านซึ่งเรามีข้อมูลในการดำเนินการนะครับก็คงฝากทางปปสซึ่งทำการขยายผลในส่วนนี้ด้วยนะครับ ทางปปสมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเชิญฮะ
ครับเรียนท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับท่านผู้บัญชาการสืบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับแล้วก็ทางสื่อมวลชน นะครับก็อย่างที่ท่านรองผู้บัญชาการนำเรียนนะครับ เนื่องจาก ตัวยาเสพติดนะครับมันมีมีสามชนิด นะครับทางสำนักงานปปสก็จะให้ทางสถาบันตรวจพิสูจน์ ยาเสพติดนะครับตรวจสอบ จากโปรไฟล์นะครับจะได้ทราบแหล่งที่มานะครับว่ามาจากแหล่งใดนะครับแล้วก็จะ ในการข่าวนะครับจากสามตัวอย่างนะครับก็น่าจะมาจากเจ้าของยาเสพติดสามราย นะครับในส่วนของ ผู้ต้องหานะครับผู้สั่งการนะครับที่หลบทางประเทศเพื่อนบ้านนะครับทางปปสก็จะประสานงานนะครับกับทาง ส่วนที่รับผิดชอบนะครับของประเทศเพื่อนบ้านนะครับให้ติดตามจับกุมซึ่งตอนนี้เราก็ ประสานงานแล้วก็ทางประเทศเพื่อนบ้านนะครับภาคีก็สืบสวนจับกุมอยู่หลายราย นะครับแล้วก็ในส่วนทางด้านทรัพย์สินเดี๋ยวเราก็จะร่วมขยายผลกับทางตำรวจภูธรภาคหนึ่ง นะครับขยายผลแล้วก็ตรวจยึดทรัพย์สิน นะครับก็ขอให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์นะครับสายด่วนแจ้งเบาะแสยาเสพติดหนึ่งสามแปดหกครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ มีคำถาม จากสื่อมวลชนไหมฮะเชิญครับ การซุกซ่อนล่ะฮะ เอ่อ นี่ฮะจะดูของจริงเลยไหมฮะ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปที่นั่นเลย นะครับ ก็จะซุกซ่อนอยู่ในช่องที่เขาทำดัดแปลงมาโดยเฉพาะเดี๋ยวเอา ฮัลโหล เชิญฮะเชิญฮะ อันนี้อันนี้สภาพข้างบนนะฮะเวลาไปทางภาคเหนือเขาจะใส่ เขาจะใส่พวก ต้นไม้หรือสินค้าเกษตรไปส่งจะเป็นพวกพันไม้ครับก็บรรทุกไปนะครับแต่ขากลับมาจะเป็นตีรถเปล่าแบบนี้ฮะอันนี้ก็คือ เขาซุกไปในนี้ฮะหกล้านกว่าเม็ดเนี่ยฮะซุกไปในนี้ทั้งหมดเลยครับก็ตัวนี้ก็จะปิดปิดเรียบร้อยหมดเลยฉะนั้นเวลาดูเนี่ยดูไม่ออกนะฮะถ้าไม่มีการข่าวแล้วก็ไม่มีการสืบสวนในทางในทางลับมานะครับ ก็ก็ อ่าใช่ปกติมันจะตีพื้นต่ำ รถปกติมันก็ต่ำแค่นี้ใช่ไหมครับแต่นี่เขาตีพื้นสูงมาเป็นพิเศษแสดงมีการดัดแปลงมานะครับอันนี้ก็เป็นขบวนการที่ที่พยายามที่จะหาช่องทางที่จะ หลุดลอดสายตาเจ้าที่นะครับ แล้วก็ถ้าถ้าถ้ารถวิ่งอย่างนี้เราเราจะดูไม่ออกแล้วครับ นะครับ ถูกไหมฮะ นี่ใส่ได้ทั้งหกล้านกว่าเม็ดนะครับ อ่าลองลองปิดให้ดู ก็ตอนมาชั้นบนก็จะโล่งอยู่แล้วนะฮะไม่มีไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรเพราะว่าเขาไปส่งทางเหนือแล้วก็ขากลับก็ตีลงมา ใช่ตีตีรถเปล่ามานะครับ จริงๆแล้วเขาได้ครั้งละสองหมื่นเองฮะเขาทำฟอร์มว่าเป็นสินค้าเกษตรทั่วไปแต่ว่าเขาได้ค่าจ้างค่าจ้างสองหมื่นซึ่งปกติเขาไม่ได้ขับ ไม่ได้มีเงินเดือนไม่ได้มีค่าจ้างขับรถต้นไม้อะไรอยู่แล้วครับเขาทำงานยาโดยเฉพาะเลยแต่ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งประมาณสองหมื่นใช่ครับใช่ครับสองครั้งเลยครับ อันนี้อันนี้ครั้งที่สองครับจริงๆทำสามครั้งแต่ครั้งที่สองครั้งครั้งก่อนหน้านี้ไม่ได้งานไม่ได้งานก็เลยสำเร็จสองครั้งครั้งนี้คือครั้งที่สองที่จับได้จับได้ด้วยรวมเป็นสองครั้งครับ นะฮะ นะฮะ ดึงยา เอา หนักนะเนี่ยลองลองดึงไหม พี่แอร์ดีกว่า <laughs> โอเคนะครับโอเคนะครับ ประเด็นก็คือทำไมยามาหลายชนิดจังอันนี้ก็คือต้องฝากทางปปสนะครับเพราะว่า มันไม่เหมือนกันทั้งหมดเลย ครับ แสดงว่าหลายแหล่งผลิตใช่ไหมครับอ่า เอ่อยายานี้จากการขยายผลก็ลงในพื้นที่ ภาคกลาง เป็นหลักเลย ใช่นะฮะพื้นที่ภาคกลางเป็นหลัก ไม่มีครับไม่มี อืมถูกต้องฮะเพราะว่ามันก็เป็นความ ปกติแล้วตำรวจที่ตั้งด่านอยู่ก็ต้องมีต้องมีการสังเกตแล้วก็มีการดูดูความเป็นพิรุธของของพฤติกรรมในการขนส่งนะครับว่า ว่ามันเหมาะสมหรือไม่ที่จะเอา ของบางอย่างจากภาคกลางไปอย่างเช่นต้นไม้กล้าเนี่ยฮะขึ้นไปถึงเชียงใหม่ เวลาตั้งด่านเนี่ยขึ้นเชียงใหม่ถ้าเรามีความสงสัยเราก็มันก็น่าจะต้องมีอะไรเป็นเป็นพิรุธใช่ไหมครับแล้วตีรถกลับมาของไม่กี่อย่างตีรถเปล่ากลับมามันจะคุ้มไม่คุ้มกับการขนส่งอันนี้ก็เป็นเป็นเทคนิคการการตั้งด่านอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็อย่างอื่นมันก็ดูยากพอสมควรนะฮะแต่ก็ต้องดู การดัดแปลงนะครับว่ามัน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 ยกสูงกว่าปกติซึ่งถ้าเราไม่อยู่ในวงการรถเราก็ดูยากพอสมควรนะครับ เหมือนเหมือนตอนรถปูนนะฮะตอนรถปูนเนี่ยที่จับมันก็เป็นเครือข่ายที่ที่ทำต้องพยายามหาวิธีการที่จะ หลุดลอดสายตาเจ้าที่น้องไปเก็บ โอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เชิญเชิญ เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน
ผมใส่ได้เลย อันนี้ขาข้างนอก เดี๋ยวจะตรวจตรวจสอบนะครับตรวจพิสูจน์
อันนี้นะฮะที่ว่า เล็กซัสนะครับอันนี้ยี่ห้อใหม่เล็กซัสอาจจะเป็นจะเป็นพื้นสี สีส้มๆนี่นะฮะเนี่ย ดู ผมผมผมเพิ่งเห็นนะตัวนี้เพิ่งเห็นว่า เราเราเจอไหมในพื้นที่จะเจอไหมตัวเจอน้อยนะตัวตัว L อะฮะเล็กซัสเนี่ย นะครับแต่ว่าถ้าข้างนอกมันจะเขียนว่า เอ่อ triple A แล้วก็ตัว L นี่นะฮะ ก็คือเล็กซัสนี่นะครับ เพิ่งเจอฮะเจอเจอเจอน้อยอันนี้ไม่ค่อยเจอเจอจะไววันกับ เจอแต่ไววันกับ กับตองเก้าอันนี้อันนี้ตองเก้า เราเราเจอตัวนี้บ่อยครับตัวนี้ฮะเจอบ่อย นะฮะ ตรวจแล้วใช่ไหมฮะ อ่าเป็นยาบ้า อ่า สีน้ำตาลไหมอ่ะ โอเคครับเนี่ยที่เราเจอบ่อยก็คือตองเก้าอันนี้นะฮะ นะครับแล้วก็ไอตัวไววันนี้ก็เจอ สีชมพูเนี่ยฮะ ไววันเหมือนกันถูกไหมนี่เราจะเจอซองสีน้ำเงินตัวนี้ก็เขียนว่า เอ่อไววันนะครับโอเคครับ เฉพาะตัวเล็กซัสนี่ฝากเป็นพิเศษหน่อยพี่เพราะว่า ไม่ค่อยเจอเพิ่งมาใหม่
ตัวนี้มันจะลึก
ไหนลองตรวจตัวนี้หน่อยตรวจตรวจตัวเล็กซัสหน่อยครับ
ตัวพิมพ์มันจะตัวลึก ยาใหม่
น่าจะเป็นตัวตัวยาค่อนข้างใหม่สีมันจะ สีมันจะใสๆหน่อย เข้มเหรอ เข้มหรือจางฮะเนี่ย เข้มเข้มกว่าเดิมอีก
แล้วก็ตัวเม็ดยาจะใหม่
ตัวเม็ดยาจะใหม่หน่อยดูสีมันจะใสๆ อ่ะลองลองลองไววันด้วย
เปิดถุงมาซองนี้
เปิดเปิดเลยฮะเขาตรวจตรวจได้หมดแล้วจับได้เลย
เม็ดเดียวเม็ดเดียว อ๋อมีแล้ว
ดูดูแล้วเล็กตัวเล็กซัสจะจะเข้มกว่าใช่ไหมฮะ
เก้าเก้าสู้กว่า
อ๋อเก้าเก้าดำเลย แล้วก็ตัวอันนี้จะจางหน่อย ผมว่าย้ายไปอยู่พอถอดีไหมฮะ ผู้การสื่อผมเนี่ยน่าจะย้ายไปอยู่แผนกพิสูจน์หลักฐานนี่ ตรวจตัวดี จางจางหรือเข้ม พี่บอยถือหน่อย เข้มเหมือนกัน สุดท้ายก็เข้มหมดเลยฮะ เข้มเหมือนกัน อ้าวเป็นเป็นเรื่องของเจ้าที่ตรวจแหล่งที่มาแล้วกันครับครับขอบพระคุณครับ